สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้าดีๆจากทาง TrueX มาแนะนำกันนะครับ นี่เลยครับ Smart Watch ที่ออกแบบมาสำหรับคุณหนูๆ
ยังอ่ะ
มาพร้อมฟังก์ชันมากมาย โทรผ่าน 4G ได้ กล้องคมชัด และยังแจ้งเตือนเมื่อออกจากพื้นที่ปลอดภัย คุณพ่อคุณแม่สบายใจได้เลย คุณหนูๆก็สนุกไม่แพ้กันครับ มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องทำการใส่ซิมการ์ดก่อน วิธีการนะครับพลิกที่ด้านซ้ายของตัวเครื่อง หลังจากนั้นนะครับ ใช้เล็บนะครับ ดึงถาดใส่ซิมการ์ดออกมา หลังจากนั้นนะครับ เราเตรียมซิมการ์ดที่เราทำการเปิดบริการเรียบร้อยแล้วนะครับ มาใส่ไว้ในเครื่องนะครับ ซิมการ์ดตัวนี้นะครับ ต้องโทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับ อยู่ในซิมการ์ดด้วยนะครับ โดยวิธีการใส่ให้หงายแถบทองเหลืองนะครับ ขึ้นด้านบนนะครับ สังเกตตรงบริเวณ marker ตรงหัวตัดนะครับ เราใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่คืนกลับเข้าไปที่ตัวนาฬิกา เมื่อใส่ซิมการ์ดเสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มเปิดเครื่อง หลังจากนั้นนาฬิกาจะเข้าสู่โหมด standby ครับผม สำหรับการใช้งาน 4G Smartwatch ตัวนี้นะครับ เราต้องทำการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Refi ก่อนในเวอร์ชันแรกนะครับ ในอนาคตแอปตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชัน TrueX ครับ ก่อนอื่นเลยเราทำการดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Refi หลังจากนั้นทำการลงทะเบียนนะครับให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการอนุญาตเข้าถึงการตั้งค่าต่างๆ เช่น การระบุตำแหน่ง การระบุเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้เรียบร้อยเพื่อการใช้งานที่ต่อเนื่องและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ ในการลงทะเบียนตัวแอปนั้นนะครับ เราสามารถใช้ Account Google ในการลงทะเบียนได้เพื่อความง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาให้กดปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อทำการเพิ่มนาฬิกา ให้เข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันของเรา เมื่อเรากดเครื่องหมายบวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแอปพลิเคชันจะแนะนำให้เราทำการสแกน QR code ที่อยู่บริเวณด้านหลังนาฬิกา เรากดปุ่มสแกน QR code นะครับที่ด้านล่าง หลังจากนั้นนะครับ ตัวกล้องจะเปิดขึ้นมา แล้วเราเอาตัวบาร์โค้ดที่อยู่หลังนาฬิกานะครับ สแกนเข้าไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ลำดับถัดมานะครับ เรามาดูองค์ประกอบตัวเครื่องกันนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ และใช้วิดีโอคอลได้ด้วย ด้านล่างจะเป็นปุ่ม Home ใช้สำหรับย้อนกลับไปหน้าเมนูหลักนะครับ ด้านขวามือจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็เป็นปุ่ม SOS ด้วยเมื่อเราใส่ซิมการ์ด พร้อมช่องลำโพงสำหรับสนทนา ด้านซ้ายมือจะเป็นถาดใส่ซิมการ์ดนะครับ พอพลิกมาที่ด้านหลัง ด้านบนสุดจะเป็น QR code สำหรับใช้ในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในครั้งแรก อันที่ 2 จะเป็นตัวบาร์โค้ด IMEI ของเครื่อง และสุดท้ายนะครับ ด้านล่างจะเป็นแถบเชื่อมต่อกับสายชาร์จนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ระบบสายชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นจะชาร์จได้ง่ายมากเลย ถ้าเราใส่ผิดฝั่งเนี่ยเขาจะไม่สามารถดูดกันได้นะครับ เขาจะผลักกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าด้านไหนถูกด้านไหนผิดนะครับลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ผิด แต่ถ้าเกิดด้านที่ถูกปุ๊บมันจะดูดติดกันแน่นเลยครับ และที่ด้านล่างจะมีสลักสำหรับการเปลี่ยนสายแบบ Quick Release นะครับทำให้เราเปลี่ยนสายนาฬิกาได้อย่างรวดเร็วครับ อันดับต่อมานะครับ เรามาดูรูปแบบการใช้งานกันนะครับ ที่หน้าจอหลักนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนนิ้วมือครับจากบนลงล่างขึ้นมานะครับ จะเป็นการโชว์ในเรื่องของตัวแถบแจ้งเตือนหรือ notification นั่นเองนะครับ ในแถบตรงนี้จะประกอบด้วยการโชว์สถานะของสัญญาณ 4G การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ วันเดือนปี แล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีปุ่มเมนูลัดนะครับ เป็น toggle เมนู ไม่ว่าจะเป็นปุ่มข้อความนะครับ ปุ่มประวัติการโทร แล้วก็ปุ่ม setting นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ด้านล่างเนี่ยของตัวนาฬิกานะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปัดนะครับจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นการโชว์ activity ของเรานะครับ ก็คือเช่นการเดิน การนับก้าวอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้เลยจากบนหน้าจอหลักนั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะเลื่อนดูเมนูอื่นๆนะครับ เราสามารถปัดไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับ จากบนหน้าจอหลักเลย ตัวนี้ก็จะมีเมนูหรือฟังก์ชันอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแนะนำแต่ละเมนูกันเลยครับ มาดูที่ฟังก์ชันแรกกันเลย นั่นคือเมนูโทรศัพท์ครับ ในเมนูโทรศัพท์ก็ประกอบไปด้วยประวัติการโทรเข้าโทรออก ปุ่มตัวเลขสำหรับกดโทรออก และสมุดโทรศัพท์ครับ เมนูถัดมาคือเมนูแชทหรือข้อความ ในเมนูนี้จะเป็นการรวบรวมประวัติการสนทนา ทั้งข้อความเสียง การแจ้งเตือนต่างๆ รวมถึงสถานะที่อัปเดต เช่น เมื่อนาฬิกาออกจากเขตปลอดภัย ก็จะมีการแจ้งเตือนแสดงในเมนูนี้ครับ หรือจะส่งข้อความเสียงสั้นๆ โต้ตอบระหว่างนาฬิกากับโทรศัพท์ของผู้ปกครองก็ได้เหมือนกันครับ และอีกเมนูหนึ่งนะครับที่เราจะได้ใช้กันบ่อยๆ นั่นก็คือเมนูวิดีโอคอลสามารถเลือกได้เป็นการโทรแบบเห็นหน้า หรือโทรเฉพาะเสียงนะครับ ตรงนี้จะใช้การโทรผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเมนูการถ่ายภาพนะครับ ในโหมดการถ่ายภาพเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกนะครับจะเป็นการถ่ายภาพธรรมดา ส่วนในโหมดที่ 2 จะเป็น Magic Cam นะครับ ในโหมดนี้จะเป็นการใส่ฟิลเตอร์นะครับ เข้าไปที่รูปถ่าย เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้หลากหลายเลย คุณหนูๆก็สามารถสนุกกับการถ่ายภาพได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และเมื่อทำการถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพถ่ายทั้งหมดจะถูกรวบรวมเก็บไว้ในเมนู Photo หรือเป็นคลังภาพนั่นเอง เราสามารถดูประวัติดูรูปถ่ายที่เราถ่ายไว้จากในเมนูนี้ได้เลยครับ ในนาฬิกาเราสามารถ add เพื่อนๆได้ง่ายครับ เพียงเข้าไปที่เมนู Friend แล้วกดนะครับในการสร้างโค้ดเพื่อ add เพื่อนๆมาเป็นกลุ่มเดียวกันกับเรานั่นเองครับ อีกทั้งเรายังสามารถดูพยากรณ์อากาศนะครับ ได้ง่ายๆบนนาฬิกาของเรา และยังรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านระบบ SMS ได้อีกด้วยครับ เมนูถัดไปนะครับนั่นคือ Tools หรือเครื่องไม้เครื่องมือนั่นเองนะครับ เป็นการรวบรวมนะครับ เมนูเด็ดๆนะฟังก์ชันใช้บ่อยๆ เอามารวมอยู่ในนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลข นาฬิกาจับเวลา การตั้งนาฬิกาปลุก นอกจากนั้นเราก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินนับก้าว รวมถึงมีเมนูเกมลับสมองให้เล่นระหว่างรอผู้ปกครองมารับก็ได้ครับ เมนูถัดมา User Guide หรือคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแสดง QR Code สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Leefi กับอีกอันนึงก็คือจะเป็น QR Code สำหรับในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันครับ ซึ่งจะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่หลังเครื่องนั่นเองครับ เดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะครับกับเมนูการตั้งค่าหรือ Setting นะครับ
วิธีการเปลี่ยน wallpaper แบบรวดเร็ว
เป็นการตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่อง
ก็ทำการกดหน้าจอค้างไว้
ไม่ว่าจะเป็น
แล้วทำการเลื่อนซ้ายขวา
หน้าจอของตัวเครื่อง
เข้าไปกดอันนั้น
นะครับ เราสามารถเปลี่ยน wallpaper ได้จากตรงนี้ การเพิ่มเสียงลดเสียงของนาฬิกา การปรับแสงสว่าง การเลือกระยะเวลาของการแสดงผล รวมถึงการตั้งค่าเวลาต่างๆ สามารถตั้งค่าและกำหนด Time Zone ได้เลยจากตรงนี้นะครับ ส่วน Time Zone เนี่ยผมแนะนำให้เลือกเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ จะดีที่สุดเลย ทั้งนี้นะครับเรายังสามารถเลือก format ของเวลาได้เป็น 24 ชั่วโมงหรือ 12 ชั่วโมงนะครับ ที่เรียกว่า AM PM นั่นเองครับสำหรับเจ้า Smart Watch ตัวนี้นะครับ มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 นะครับ สามารถลงน้ำลึกได้ 1 เมตรนาน 30 นาที เมื่อลงน้ำแล้วนะครับ อาจจะมีช่องลำโพงที่ถูกน้ำอุดตันอยู่ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อทำการนะครับ เป่าน้ำออกจากลำโพงได้เลยครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ มาพร้อมกับภาษาที่สามารถใช้งานได้หลากหลายภาษามากนะครับ รวมถึงภาษาไทยด้วย เราสามารถปรับเปลี่ยนภาษาได้จากตรงนี้เลยโอเคครับ เมนูถัดมาก็คือเมนู VoLTE นะครับ หรือการโทรผ่าน 4G แบบ HD อันนี้แนะนำให้เปิดใช้งานเพื่อเสียงสัญญาณที่คมชัดนะครับ โอเคครับ มาดูเมนูที่เหลือกัน อันแรกก็คือ Reset นะครับ เป็นการล้างค่านาฬิกาเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ อันต่อมาคือปุ่ม power on off นะครับ ตรงนี้เมนูปิดตัวเนี่ยมันจะถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราใส่ซิมการ์ดแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนปุ่ม power on off เป็น SOS นั่นเอง เมนูอัปเกรดนะครับ ใช้สำหรับในการอัปเกรดซอฟต์แวร์ของ Smart Watch นั่นเองครับ ถัดมาอันสุดท้ายนะครับก็คือ about หรือเกี่ยวกับนะครับ ก็แสดงข้อมูลผลิตภัณฑ์เวอร์ชันเฟิร์มแวร์ฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆ นั่นเองครับ อันดับต่อไปนะครับ เรามาดูหน้าตาแอปพลิเคชันและการใช้งานบนสมาร์ทโฟนของคุณบ้างนะครับ อันแรกเลยนั่นคือเมนู call นะครับ เป็นการโทรผ่านระบบ cellular นะครับ เหมือนการโทรโทรศัพท์ปกตินะครับ แพ็กเกจก็คิดตามแพ็กเกจปัจจุบันของคุณเลย เมนูถัดมาคือ Family นะครับ เป็นการจัดการ เรื่องของตัว ผู้ดูแลระบบนะครับ การเป็นสมาชิก การ add เพื่อนเข้าไปอยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ และที่ปุ่ม SOS นะครับ เราสามารถตั้งนะครับ รายชื่อสำหรับการขอความช่วยเหลือแบบฉุกเฉินได้ 3 เบอร์นั่นเองครับ โดยเมื่อเรากดปุ่ม power ค้างไว้ที่บนนาฬิกาจะเป็นการโทรหา 3 เบอร์นี้นั่นเองครับ ซึ่งลักษณะการโทรก็จะโทรไล่ตั้งแต่เบอร์ที่ 1 2 และ 3 ไปเรื่อยๆนะครับ เมนู Photo นะครับ ใช้สำหรับในการดูรูปภาพถ่ายที่เราถ่ายนะครับ จากบนนาฬิกาหรือจากบนมือถือของเรานะครับ ถัดมาคือเมนู Alarm นะครับ เราสามารถตั้งนาฬิกาปลุกของเราได้จากในเมนูนี้เลย เมื่อเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนาฬิกาปลุกของเราที่เราตั้งแล้วเนี่ยจะถูกแสดงอยู่ในนาฬิกาของเราอัตโนมัติเลยครับ บนเมนูวิดีโอคอลนะครับ เราสามารถเลือกการโทรเข้าโทรออกนะครับ เป็นแบบเห็นหน้าหรือแบบเฉพาะเสียงได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะใช้ข้อมูล Data นะครับของตัวซิมการ์ด เมนู Class Mode นะครับ หรือโหมดชั้นเรียน เราสามารถปรับเปลี่ยนสถานะของนาฬิกาเพื่อให้คุณหนูๆโฟกัสกับการเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยนาฬิกาจะล็อกไว้อยู่หน้าโหมด Standby และไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันอื่นได้เลยครับ เมนู Disable Video Chat นะครับ เป็นการกำหนดค่านะครับ ไม่ให้นาฬิกาหรือสมาร์ทโฟนของคุณโทรแบบเห็นหน้าได้นะครับ เป็นการป้องกันเรื่องของความเป็นส่วนตัวในบางเหตุการณ์บางกรณีนั่นเองครับ มาดูกันที่ฟังก์ชันสุดท้ายครับ นั่นคือ Remote Call ตัวนี้จะเป็นการสั่งให้นาฬิกาโทรกลับมายังเบอร์มือถือของเรา โดยที่ผู้สวมใส่นาฬิกาจะไม่รู้เลยครับว่านาฬิกากำลังโทรออกอยู่ เราสามารถดักฟังเสียงต่างๆ ของนาฬิกาได้จากเมนูนี้เลยครับ มาดูแถบ Voice Chat กันบ้างครับ เมนู Voice Chat เนี่ยจะเป็นการรวบรวมนะครับ ประวัติการคุยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแชทหรือว่าข้อความเสียงแบบสั้น สามารถพิมพ์ส่งสติกเกอร์ แล้วก็แสดงสถานะของการเข้าออก safe zone ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะรวบรวม status ทั้งหมดอยู่ในหน้านี้เลย แล้ว safe zone คืออะไร ในเมนู safe zone เนี่ยจะเป็นการกำหนดอาณาเขตครับ ว่า เราออกจากบ้าน เราออกจากโรงเรียน ตรงนี้ไปไกลขนาดไหนนะครับ ให้มันมีการแจ้งเตือนได้นะครับ เราสามารถเซตได้ง่ายๆเลย ซึ่งเราสามารถกำหนดเนี่ยตัว Safe Zone เนี่ยได้ทั้งหมด 5 ตำแหน่งนะครับ กำหนดเวลาในการ track ได้ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากี่โมง แล้วก็วันเวลานะครับ เขาก็จะทำงานตาม loop ตรงนี้ไป เมื่อมีการออกจากเขตที่กำหนดก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่สมาร์ทโฟนของคุณ หลังจากนั้นเราสามารถมาดูประวัติการเดินทางของคุณหนูๆได้เลยนะครับ จากในเมนูประวัติหรือ history นั่นเองครับ ท้ายนะครับก็คือเมนูของการ set tracking นะครับ เป็นการกำหนดให้นาฬิกาเนี่ยแสดงตำแหน่งนะครับ refresh กลับมาที่แอปพลิเคชัน ต่ำสุดสามารถทำได้ที่ 10 นาที ยิ่งเลือกน้อยที่สุดตำแหน่งก็จะแม่นที่สุดนะครับ
2X Digital Life X ชีวิตดี ทวีคูณ